อำเภอท่าใหม่ จันทบุรี อะไร เอ้า เมื่อกี้มึงตีไฟเลี้ยวขวา ไม่ใช่เหรอ
ไม่เลี้ยว
อ๋อมีงี้ด้วยเหรอ โอ้โห ไอ้หมาน้อย ชอบจังกะ นั่งรถอย่างเงี้ย <laughs> รับลมรับลม
รู้จักชะโงกเลยนะ มันต้องเคยขึ้นแล้วมันถึงชอบ
อืม มันก็เป็น นี่ตัวอำเภอนะนี่ ก็เป็นอำเภอเล็กๆนะใน อำเภอเมือง แต่มันเป็นตำบลท่าใหม่เอาเอ้ยมันอำเภอท่าใหม่ไม่ใช่เหรอ เออเทศบาลเมืองท่าใหม่ งงกับมึง มึงไปทางเดียวกันนะไอ้หมาน้อยเอ้ย ทางเดียวกันซะด้วยนะ เลี้ยวเหมือนกัน ไอ้คันนี้ กูแย่มาขนาดนี้มึงยังอยากจะไปอีกอ่ะ หอนาฬิกา คนเรามันก็แปลกชอบเอาหอนาฬิกามาตั้งกลางถนน เห็นหอนาฬิกาแล้วนึกถึงที่ไหนอะที่มวกเหล็กอะตลาดคาวบอยนะ โอ้พูดแล้วกูอยากกลับไปกินน้ำพริก จังเลยตลาดคาวบอย มันมีวันอะไรนะวัน พฤหัสเหรอ
วันอังคาร
อังคารเหรอ อำเภอมวกเหล็ก อันนี้เขาอยู่ในตัว เทศบาลสายสามเลยนะ ตอนแรกเขาบอกสายสามสายสามกูยังงงเอ้า อะไรเขาบอกสายสาม สาย สามมันอยู่พุทธมณฑล อ๋อมันมีสายสามที่จันทบุรีด้วย
ฝนตกแต่เช้าเลยเนาะ
แถวนี้ฝนตกดีอยู่แล้ว ใช่ไหม เอกลักษณ์จันทร์จะเหมือนแถวภาคใต้ แล้วก็จะไม่ค่อยมีตึกสูงๆหรอกจะเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ บนเนินยิ่งตัวเมืองจันทร์จำได้ไหม มีแต่เนินมีแต่เขาอย่างเงี้ย <laughs> คือเมืองอะที่เรามาตอนนั้นอะ กูรอหารีสอร์ทตั้งนาน ไปได้โรงแรมนั้นถูกหน่อย อันอื่นมีแต่แพงๆจำได้เลยมาหามีไอ้โรงแรมนั้นแหละที่เราพักกัน ตัวเมืองจันทร์ แล้วกูจำได้หาร้านตามสั่งไม่มี กลางคืนเนี่ย ดึกแล้วไม่มีตามสั่งเลย มีแต่ข้าวต้ม ตำนัวครัวกะเพรา ล็อกไหนวะเนี่ย หันรถกันไหม หันกลับรถกันดีกว่า เดี๋ยวมันมาบ่นกูอีกเผื่อตำรวจมา
น้องแกทำไมไม่อยู่ล่ะ นี่นะอยู่ตรงนี้ก็ไม่ไฟเปิด เนี่ยล็อกเนี่ย
ล็อกไหน
ล็อกไฟเปิดนะล็อกเนี่ย14/17อ้าวไหนบอกว่ามีไฟมา
เดี๋ยวดูกัน